ถ้าตัดสินใจเป็นนักสู้แล้ว ต้องสู้ สู้ และสู้ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยอีก ล้มแล้ว ล้มอีก ลุกแล้ว ลุกอีก ท้อ เหมือนใจจะขาด ลุกขึ้น ลุกขึ้น สู้ สู้ โค้ชที่ดีที่สุดคือโค้ชที่เข้าใจนักสู้อย่างเรา โค้ชที่ดีที่สุดคือโค้ชที่คิดและทำเพื่อเรา โค้ชที่ดีที่สุดคือโค้ชที่อยู่กับเราเพื่อให้เราถึงเป้าหมาย SME D Coach โค้ชที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทาง บูรณาการหน่วยงานพันธมิตร ภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา เชื่อมโยงการสนับสนุนครบถ้วนในจุดเดียว ให้คำปรึกษา 6 ด้านสำคัญได้แก่ 1. ด้านการตลาด เช่น E-commerce Business Matching และทำตลาดส่งออก 2. ด้านมาตรฐาน พัฒนาผลิตภัณฑ์ 3. ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม 4. ด้านเขียนแผนธุรกิจ บัญชี การเงิน ภาษี 5. ด้านการผลิต และ 6. ด้านสนับสนุนและบ่มเพาะเตรียมพร้อมเข้าสู่แหล่งทุน จากทีมโค้ชมืออาชีพที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทั้งด้านวิชาการและประสบการณ์จริง ให้คุณไปได้ไกลไปได้อีก SME D Coach โค้ชที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทาง